มึงไงผี เฮ้ย เฮ้ย ใช่มึงหรือเปล่า อ้าว ไอ้เฮียหมาตีไอ้สัตว์ขึ้นไป ไอ้เถิงไปดิ ไปดิ ไปไปดู วิ่ง วิ่งไปดู
ไหนอะ
ไปดูนู่นนู่นออกไป
เอาดิเอามาเฮ้ยแทนนี่เมื่อกี้เห็นเดินตรงนี้
เฮ้ยเมื่อกี้มันยืนตรงนี้เลย
ไง เฮ้ยมันตีกันนี่
เมื่อกี้มันยืนตรงนี้เลย
ไหนวะฟองอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยกูด่าแล้วแม่งขึ้นมาข้างบนไอ้สัตว์กูด่าแล้วขึ้นมาข้างบน
มึงด่าแม่งลงไปข้างล่างดิเอ้ยมึงด่าแม่งลงมาข้างบนดิ
เนี่ยกูอยู่ข้างบนไอ้เหี้ยเอ้ยเขามีแต่ผีตามหลอกตามหลอน ไอ้สัตว์นี่คนวิ่งตามหาผี
เฮียเขาไม่ต้องเราต้องกลัวมัน
เขาบอกระวังเผื่อเป็นคนขี้ยา อ้าวพูดอย่างนี้กูกลัวเลยทีนี้
แอนไหนอะ
เฮ้ยเหมือนคนยืนเงาดำๆเงาดำๆเฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วใครอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่เทิง
ใครจริง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่
ใครยืนวะ
เดี๋ยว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 กูจะบอกก่อนทีแรกกูไม่กลัว ไอ้ผีเนี่ยไอ้ผีเนี่ยไอ้ผีเฮียอะไรเนี่ยกูไม่กลัวเลย แต่คนพูดว่าเรื่องขี้ยา พอพูดเรื่องขี้ยากูขึ้นสมองเลยนะทุกคนนะ
มีบอลป่ะ
ชุดขาวใช่ไหม
เอาคน เอาคนมาเพิ่มเลย
เฮ้ยเขาบอกชุดขาว
ตรงนี้ ไอ้เหี้ยแล้ว
ฮะ
มันเร็วเกินอ่ะ
ใช่ มา มึงเป็นผีเหรอ ถ้าเป็นผีออกมานะ เป็นคนก็ออกมานะ
ทำอะไรรู้เลย
ที่แรกอะกูบอกว่า เฮ้ยเหี้ยถ้าเป็นผีอะถ้าเป็นผีออกมาอะกูอยากจะให้คนเห็นแต่เมื่อกี้คนพิมพ์ว่าขี้ยา
อ่ะ
แล้วกูนึกถึงอะไรว่า ที่เราไปดมกาวแล้วโดนไล่แทงอะ
เราไม่ได้ดู เราไปถ่าย
ไม่ใช่เออ
โอ้โหเราไปทำกาวกูไม่ได้มึงไอ้เหี้ยชอบเอาแฉกันนะไอ้ไอ้เหี้ยมันมาพูดหน้าไลฟ์อย่างเงี้ยกูเสียเอาทำไงดีวะ
แล้ว ไม่ใช่ จริงๆอ่ะต้องบอกว่าที่เราไปแล้วคนดมกาวไล่แทงเรา
เออ ไปดูที่เดิมได้อีกละขออีกทีเผื่อมันเป็นเงาแสงอะไร
เงาแสงอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะลองลองลองลงลงไปไหมยืนที่เดิมแล้วส่องไปเผื่อเป็นเงาแสงอะไรก็ได้ ลองคิดดิคิดดิโอ้ย
เฮ้ย
แห้งอยู่แห้งอยู่ขวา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 ไม่มี มี
มีอะไรอ่ะ ก็เดินมาเนี่ยไม่มี
เออ วิ่งแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ เมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้ มาไหนมาดูได้แม่งดิ ไหนพูดอีกรอบดิ ด่าแม่งอีกรอบดิ มา อีเปรต
เขาเห็นข้างหน้ามึงอะ
อีจ่าจั่วจ่าจั่วอีเปรตอีหลามวยลอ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 ยแน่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 
ลอยลอยแน่ลอยลอยลอยหาเขาบอกว่าลอย
แน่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 
แน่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  ออกมา
เฮ้ย มึงจะทำไรนี่ทำไรทำไร มึงทำไร มึงทำไรทำไรทำไรไม่บอกกูดิ
โอ้เจ็บไหมเราแล้วนี่อุ้ยมึงแลนแลนหันหันนี่แลนหันหันนี่โอ้โหโอ้โอ้ยมึงจะบ้าไปนี่จากตัวนี่อุ้ยไอ้เปรตนี่โอ้ยกูได้ดังคืนนี้วิ่งกันนี่กูได้ดังคืนนี้ไปเลยไปเลยไปเลยไปอีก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 โอ้ยมันไล่มันไล่มันไล่ไปอีกไปอีก
ไหนไหนไหนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนนี่ โอ้ย
ก็ถามไม่เทิงมาวิ่งไปตรงบันไดอะเห็นกำลังลงพอลงแล้ววิ่งตามวิ่งตามไปยืนตรงกลาง
ไม่ปลื้อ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 
ไม่ดีไม่ดีอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
โอ้
โอ้ร้อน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 เลย
โอ้แลนหันหันนี่แลนหันหัน
โอเค